Cookie And The Gang แมวจากกลางถนนกลายเป็นพี่เฮงสุดหล่อของบ้าน พี่เฮงชอบทำหน้าเบื่อใส่อันตี้ พี่มีมีค่ะไม่ค่อยดีแต่วิ่งเร็วมาก พี่เงินสายดุห้ามแตะแม่สมอสาวใจดีของบ้าน ดีดีเพื่อนที่โตมากับหนู เล่นกันมาตั้งแต่เด็ก นิ่มๆสุดหล่อห่วงตัวมาก ต่อไปคือแปดแปดเก้าเก้าแมวตลก มองหน้าก็ขำแล้ว ชอบแทบตบก้นมาก ส่วนเก้าเก้าเป็นแมวใจดี แมวประจำหน้าบ้านของเรา พี่แหลมแก่มากแล้ว ส่วนพี่โขงชอบนอนใต้ท้องรถขี้อ้อนมาก แต่ระวังพี่โขงซวบนะคะ อันนี้ต้องให้น้ำเกลือทุกวันเลย แมวก็คือครอบครัวของเราค่ะ